เคยไหม ที่รู้ตัวว่าคำพูดแย่ๆของคนรอบข้างทำร้ายเรา แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเขาอาจเป็นคนในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานที่ต้องเจอทุกวันคำตอบที่ใครๆก็บอกคือ สร้างขอบเขตสิ ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่พอเป็นคนใกล้ตัว มันก็เหมือนติดกับเลยว่า แล้วฉันจะไปหนียังไง ความจริงเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ควรให้ความสำคัญกับคนพูดลบ แต่มันยากนะ โดยเฉพาะเมื่อเรายังไม่แข็งแรงพอจะเพิกเฉย เราเลยต้องหาแรงบันดาลใจเพื่อกล้าตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปสำหรับบางคน แรงบันดาลใจนั้นอาจเป็นลูกที่เราไม่อยากให้ซึมซับพลังงานลบ หรือบางที การย้อนมองตัวเองก็ช่วยได้ เช่นตอนผมรู้ตัวว่า การเป็นคนปากไม่ดีมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง นั่นแหละที่ทำให้เปลี่ยน สรุปแล้ว การสร้างขอบเขตไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตเราได้บ้าง และมันเริ่มจาก การยอมรับว่าเราไม่ต้อง perfect ในการจัดการทุกอย่างตอนนี้ ค่อยๆ ฝึกไป วันหนึ่งเราจะแข็งแรงพอ เป้าหมายใหญ่ที่ทำให้เราแข็งแรงพอจะปล่อย พอเวลาผ่านไป เราจะพบว่าเป้าหมายในชีวิตมันขยายใหญ่ขึ้นเองแบบไม่รู้ตัว เหมือนที่หมอฟันท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง ตอนแรกเธอคิดแค่ว่าจะเป็นหมอฟันที่ดี แต่พอโตขึ้น เป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลยครับ เธอบอกว่าฉันไม่อยากแค่รักษาฟันคนไข้ แต่อยากเปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดที่พวกเขามีต่อการทำฟัน ให้คนที่เคยกลัว dentist กลับมามีความสุขทุกครั้งที่เดินเข้ามาในคลินิก คิดดูสิ นั่นหมายความว่าทุกวินาทีที่ทำงาน เธอต้องส่งผ่านพลังงานบวกที่แรงมากๆ เพราะการผ่าตัดรากฟันเทียมหรือรักษาทุกขั้นตอน คนไข้ต้องรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัย หมอคนนี้เชื่อใจได้ แล้วแบบนี้ เธอจะให้ตัวเองจมกับคำพูดลบๆ จากคนรอบตัวได้ยังไง เพื่อสังคมที่เราอยากสร้าง เพื่อคนไข้ที่เราให้เราเป็นแสงสว่างให้เขา หรือเพื่อลูก ที่เราอยากเป็นแบบอย่าง และนี่แหละ คือเหตุผลที่ทำให้เรากล้าที่จะตัดคนไม่ดีออกไปแบบไม่ลังเล เพราะเมื่อไหร่ที่เป้าหมายของคุณชัดพอ คุณจะพบว่าการสูญเสียบางคนไป ไม่เจ็บเท่าการเสียตัวตนของตัวเองจำไว้เสมอครับ คนที่ยอมให้คุณเป็นที่สุดของตัวเอง จะไม่มีวันขอให้คุณลดมาตรฐานลง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ